ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับใกล้จะจบแล้วครับกับ Competitive Season ที่ 4 นะครับ ถ้านับจากตอนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้เนี่ยก็อีก 9 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ซึ่งในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาก็ได้มีการปรับทั้ง buff และ nerf กันมากมายครับ อย่างเช่นล่าสุดนะครับก็จะมีการปรับในส่วนของฮันโซนะครับที่สามารถง้างธนูได้เร็วขึ้น 10% ซึ่งนั่นเยอะมากนะครับในการเล่น แล้วก็หลังจากที่ปีนกำแพงแล้วยังสามารถง้างค้างเอาไว้ได้จากพื้นขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นการปรับที่ใหญ่ทีเดียว โดยปกติแล้วครับทีมสร้าง Overwatch เนี่ยจะทำการปรับ buff หรือว่า nerf ตัวละครไหนนั้น เขาจะดูจากปริมาณผู้เล่นนะครับ หรือว่าปริมาณการเลือกตัวละครขึ้นมาเล่นนะครับในโหมดของ Competitive เพราะว่าเวลาที่ ผู้เล่นเข้าไปเล่นในโหมดของ Competitive เนี่ยเขาจะต้องการชนะอยู่แล้วนะครับ เขาจะเลือกตัวที่เขาคิดว่าเก่งที่สุดนะครับ จึงเหมือนกลายเป็นมาตรฐานนะครับว่าตัวไหนคนเลือกเยอะ ตัวนั้นเก่งเกินไปต้อง nerf ลงมานะครับ ตัวไหนคนเล่นน้อยต้อง buff ขึ้นมาให้มันเท่ากันนะครับ ซึ่ง เราก็ไม่ได้เห็นแววว่ามันจะเท่ากันได้นะ แต่ว่าเขาดูจากวิธีการนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับในวันนี้เราจะมาดูกันว่าในช่วงของซีซั่นที่ 4 ตัวละครไหนมีการเล่นเยอะหรือน้อยที่สุดครับ ซึ่งในตอนนี้ครับมีตัวละครทั้งหมด 24 ตัวครับ ผมจะขอแบ่งเป็น 12 บน 12 ล่างนะครับ ตัวละครไหนที่อันดับอยู่ล่างมากๆ ตัวนั้นมีโอกาสได้ buff เยอะนะครับ ตัวไหนที่อันดับอยู่บนๆเลยนะครับ อันดับ 1 2 3 พวกนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดน nerf ลงมา เอาละครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ จากข้างล่างขึ้นมา ตัวละครที่คนเล่นน้อยที่สุดครับคือซอมบานะครับ อันดับที่ 24 มีคนเล่นแค่ 0.65% ไม่ถึง 1% ของการเล่น compet ด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งก็อันที่จริงเนี่ยซอมบาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ จะว่ายังไงดี คือความสามารถของซอมบาเนี่ยมันไม่ใช่แบบตรงๆนะครับ คือมันไม่ใช่ทำ damage รุนแรงมาก มันไม่ใช่แบบว่า heal กันเป็นเรื่องเป็นราวแบบเมอร์ซี่หรือว่าแอนนาหรืออะไรอย่างนั้นนะครับทำให้คนเนี่ยเล่นน้อยอยู่ละ ไม่ว่าจะเป็นใน Quick Play หรือว่าใน Competitive ก็ตามนะครับ อันดับที่ 23 ครับท็อปยอนนะครับ มีคนเล่นอยู่ที่ 0.82%ครับ ด้วยความที่ว่าท็อปยอนเป็นตัวตั้งป้อมนะครับ ซึ่งในเกมเป็นตัวตั้งป้อมอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ อันนี้คือนับแบบรวบๆเลยนะ 3 ตัวนะครับ มีท็อปยอนนะครับที่ตั้งป้อมแบบนิ่งๆนะครับบาสเตียนครับตัวเองกลายเป็นป้อมแล้วก็เซมิตาครับที่ป้อมไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะครับ คนส่วนใหญ่เลือกเซมิตามาเพราะว่ามันสามารถใช้การโจมตีคลิกซ้ายได้รุนแรงมากกว่า ซึ่งการที่ป้อมเนี่ยมันต้องอยู่นิ่งๆนะครับ ทำให้ถูกแก้ทางได้ง่าย เช่นถ้ามี sniper ฝั่งตรงข้าม สามารถพังป้อมท็อปยอนได้ง่ายมากนะครับ หรือแม้แต่ไม่มีครับ ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามไม่มี sniper เลยนะครับ และเราเล่นท็อปยอนนะครับ ตั้งป้อมเอาไว้ ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ ที่ฝั่งตรงนั้นเนี่ยจะมาด้วยกันหลายคน แล้วนัดกันว่าเฮ้ยป้อมอยู่นั่นช่วยกันยิง ยิงเสร็จค่อยลุยเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้อมมันจะแตกภายในไม่ถึง 2 วินาทีด้วยซ้ำคนเลยไม่ค่อยนิยมเล่นกัน ถ้าหากว่าเล่นแบบจริงจังครับ อันดับที่ 22 ครับโอลิซ่าครับมีคนเล่นอยู่ที่ 0.95% เท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันถ้าหากว่าเป็นโอลิซ่าใน patch แรกๆเลยที่ปล่อยออกมาเนี่ยผมเห็นด้วยว่าโอลิซ่าไม่เก่งเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโอลิซ่ามีการปรับลด damage ลงมาแล้วก็สามารถใช้โล่ได้บ่อยขึ้นซึ่งผมคิดว่านั่นเก่งขึ้นเยอะมากนะครับแต่อาจจะปรับช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์ของคนเล่นเนี่ยมันก็เลยสู้ของคนที่เล่นมาก่อนหน้านี้ไม่ได้เท่านั้นเองครับ อันดับที่ 21 ครับบาสเตียนนะครับอันที่จริงก็คล้ายๆกับท็อปยอนนั่นแหละก็คือมันเป็นป้อมปืนถูกแก้ทางได้ง่ายนะครับแต่บาสเตียนเนี่ยเอาจริงๆก็ดูจะน่าเล่นกว่าหน่อยหนึ่งคือมันสามารถฮิลตัวเองได้นะครับมันสามารถย้ายที่ได้นะครับแล้วก็ปืนของมันก็ค่อนข้างนิ่งครับแต่ถามว่าบาสเตียนที่อยู่ในโหมดแบบเนี้ยแล้วมันตั้งป้อมลำบากครับ ก็คงไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่คนก็เลยไม่ค่อยเลือกครับ อันดับที่ 20 ก็คือเหมยนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผู้คนถามหากันมานานว่าเมื่อไหร่จะ nerf มาสักทีจนตอนนี้เลิกคิดไปแล้วนะครับซึ่งก็น่าแปลกใจคือมันเป็นตัวละครที่เก่งเป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามันก็น่าเล่นนะใน compet นะครับแต่ว่าไม่ว่าจะดูในช่วงไหนก็ตามครับเหมยเป็นตัวละครที่มีคนเล่นใน compet น้อยเสมอครับอยู่ที่ 1.06% เท่านั้นครับเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจสาเหตุนะว่าทำไมอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ยกตัวอย่างเช่นก็จะคล้ายๆกันกับที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือมันไม่ใช่ความสามารถที่เป็นทางตรงนะครับ สามารถตั้งกำแพงได้สามารถแช่แข็งได้สามารถยิงไกลได้แต่มี delay หรือว่า skill ultimate ที่เป็น crowd control วงกว้างแต่ทำ damage ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคนอาจจะต้องการแบบว่า Junkrat ไปเลยอย่างเงี้ยยิง ulti เข้าไปไม่ต้อง crowd control ครับตายให้หมดเลยแล้วก็จบนะครับแล้วก็เคลียร์รอบใหม่กันไปแบบนั้นอาจจะถูกใจพวกเขามากกว่า อันดับที่ 19 ครับฮันโซมีคนเล่นอยู่ที่ 1.21% นะครับ อันที่จริง patch ล่าสุดเนี่ยมีการปรับให้ฮันโซเก่งขึ้นแล้วนะครับแต่อาจจะปรับช้าไปหน่อยหนึ่งก็จะคล้ายๆกับโอลิซ่านั่นแหละที่เพิ่งจะมาปรับทีหลังนะครับเปอร์เซ็นต์คนเล่นเนี่ยพอเทียบกันแล้วก็เลยสู้ ตัวที่เขาเล่นกันมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นซีซั่นไม่ได้ครับ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยโดยธรรมชาติของการลง Competitive นะครับเขาไม่ค่อยเล่น sniper กันอยู่แล้วเพราะว่าคนที่เล่น sniper เก่งจริงๆมันมีไม่เยอะครับเขาก็เลยไม่เลือกมาเพราะว่าเขาอยากจะชนะนั่นแหละ อันดับที่ 18 ครับ Reaper นะครับ Reaper เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมคิดว่าเก่งนะครับมีคนเล่นอยู่แค่ 1.28% เท่านั้นค่อนข้างน้อยนะครับคือ Reaper เนี่ยสามารถฆ่าแทงได้ง่ายนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าว่าเราได้ดูในอันดับสูงๆซึ่ง จะเป็นพวกตัวยิงไกลซะส่วนใหญ่นะครับทำให้ Reaper เนี่ยเสียความสามารถในการต่อสู้ไปเยอะเหมือนกันคนก็เลยไม่ค่อยเอาเข้ามาเล่นในการแข่งขันที่สำคัญครับ อันดับที่ 17 Junkrat นะครับ มีคนเล่นอยู่ที่ 0.29% จริงๆก็ถือว่าเท่ากันกับ Reaper นะมันห่างกันแค่ 0.01 เท่านั้นนะครับโอกาสแพ้ชนะก็เท่าๆกันจากสถิติที่ผมกำลังอ่านอยู่นี้นะครับห่างกันแค่ 0.6% เท่านั้นด้วยนะครับใกล้เคียงกันมากๆนะครับตัวผมอะเวลาที่ต้องการ DPS นะครับผมมักจะเลือก Junkrat มาเล่นแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าผมไม่ค่อยลง compet นะครับเลยไม่รู้ว่าในนั้นเนี่ยวิธีคิดมันจะเปลี่ยนไปไหมนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่า Junkrat เป็นตัวที่ค่อนข้างยิงสุ่มซะมากกว่านะคุณถึงได้ไม่ค่อยลง compet กันเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคนที่เล่นเก่งจริงๆอ่ะผมคิดว่า Junkrat ก็น่าจะเป็นตัวที่ work ครับ อันดับที่ 16 ครับ Widowmaker นะครับเหตุผลคล้ายๆกันนะครับคือคนไม่ค่อยเล่น sniper เท่าไหร่นะครับในการลง Competitive นะครับแต่ถ้าพูดถึงการโจมตีแบบไกลจริงๆเลยอ่ะคือฮันโซเนี่ยเป็น sniper ระยะกลางนะครับส่วนใหญ่ฮันโซจะไม่อยู่ไกลมากเพราะว่ามันไม่มี scope ช่วยซูมนะครับแต่ว่า Widowmaker เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้เล่นแบบไกลจริงๆมันมีการช่วยซูมเยอะนะครับก็ถ้าผมจะต้องเลือกนะตอนที่ฮันโซยังไม่ได้ buff นะครับ แล้วต้องเลือกระหว่าง Widowmaker หรือ Hanzo ถ้าจะต้องเล่นใน Competitive นะครับผมก็คงเลือก Widowmaker มั้ง คิดว่าอย่างนั้นนะครับอย่างน้อยมันสามารถเปิด map ให้เพื่อนเห็นได้ถึงแม้เราจะฆ่าเองไม่ได้ก็ตามนะครับแล้วก็การยิงโดนแต่ละครั้งเนี่ยก็มีผลกับเกมมากพอสมควรเหมือนกัน อันดับที่ 15 ครับแปลกแต่จริงซิมิตานะครับมีคนเล่นอยู่ที่ 1.69% ครับซิมิตาเป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายคนบอกว่าอยากให้ nerf กันเต็มทีแล้วคนนั้นรวมผมเข้าไปด้วยนะครับในโหมดของ Quick Play หรือโหมดอื่นๆเนี่ยซิมิตาเจอบ่อยมากโกงมากโหดมากนะครับ ทั้งการโจมตีและการป้องกันตอนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมคิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วอ่ะในเรื่องนี้นะครับแต่ว่ามีคนเล่นแค่ 1.69% นั่นน้อยมากนะครับเป็น 12 ตัวที่อยู่ด้านล่างของ การที่มีคนหยิบมาเล่นด้วยซ้ำนะครับ คงเป็นเพราะว่าพอถึงเวลาเล่นจริงเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นแค่ 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือ DPS จ๋านะครับ DPS หนักๆไปเลยนะครับแบบแท้งหนักๆไปเลยนะครับหรือว่าตัวที่เป็น support หนักๆไปเลยแค่นั้นนะครับตัวที่เป็นกึ่งๆกลางๆเนี่ยจะถูกเลือกมาไม่เยอะอยู่แล้วซึ่งซิมิตาก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยครับ อันดับที่ 14 ครับ Tracer นะครับมีคนเล่นอยู่ 2.78% ถือว่าเปอร์เซ็นต์โดดขึ้นมาเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Tracer เป็นหนึ่งในตัวละครที่ หยิบมาเล่นในช่วงต้นเกมแล้วก็มีการเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นค่อนข้างเยอะนะครับประมาณว่า มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะกลางๆเหมือนกันนะครับคือ เป็นตัว flank ที่บางมากๆสามารถทำ damage ได้ดีแต่ถ้าไม่ work ก็พร้อมจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นอยู่เสมอนะครับนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนเลือก Tracer เข้ามาเล่นแต่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้สูงมากเพราะมันก็ยังคงไม่ใช่ตัวหลักหรือว่าง่ายๆคือมันไม่ใช่ตัว meta นั่นแหละครับ ครึ่งทางแล้วครับอันดับที่ 13 ครับแม็กครีนะครับ แม็กครีเป็นตัวละครที่เก่งแน่นอนอยู่แล้วเห็นกันชัดๆนะครับแต่ว่าแม็กครีเนี่ยจะเก่งในการต่อสู้ตัวต่อตัวนะครับปา flashbang ไปยิงหมดลูกโม่นะครับหรือว่ายิง headshot ทีละตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ถ้าเอาเป็นโหมดทั่วไปนะครับอย่าง Quick Play Arcade อะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากหรือว่า คนแต่ละคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยไม่ได้มาด้วยกันนะครับ พวกนั้นเนี่ยมักจะ วิ่งกระจัดกระจายไปคนละทาง ซึ่งทำให้แมคครีเนี่ยมีโอกาสในการฆ่าหรือว่าสู้ตัวต่อตัวได้มากกว่านะครับ แต่ถ้าหากว่าใน Competitive เนี่ยแมคครีก็ถือว่าอยู่แค่กลางๆนะครับ คือ ก็ทำได้ดีระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดที่จะเอามาเล่นเป็นตัวหลักในการลง Competitive นะครับ เพราะว่าเวลาลง Competitive เนี่ยคนส่วนใหญ่มาด้วยกัน และพวกเขาก็จะคอยคุยกันตลอดไปทางเดียวกันตลอด ซึ่งแมคครีก็จะทำประโยชน์ได้น้อยลงครับ เอาล่ะโอเค ขอพักเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาอธิบายมากกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะครับ ก็พักเอาไว้ที่ตรงนี้อันดับที่ 13-24 นะครับ เป็นตัวละครที่มีโอกาสได้รับ การ buff เพิ่มขึ้น เพราะว่าคนเล่นใน compet ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปในช่วงต้นก็คืออันนี้เนี่ยเป็นข้อมูล ของแพลตฟอร์ม PC นะครับรวมของทั้งโลกนะครับไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะเอาของทุกเซิร์ฟเวอร์มารวมกันในโหมดของ Competitive เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับที่หลายคนเจอเท่าไหร่ เช่น ในเซิร์ฟเวอร์เอเชียเขาอาจจะนิยมเล่นตัวหนึ่ง แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ของ US อาจจะนิยมเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็เล่นเฉพาะของ US เหมือนกัน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคือผมลองเทียบของ หลายๆเซิร์ฟเวอร์มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับสำหรับใครที่เล่นบนแพลตฟอร์มของ PlayStation ก็คงใช้ คลิปนี้เป็นมาตรฐานไม่ได้ เพราะว่ามันมีการ buff การ nerf ที่ต่างกันมานานมากแล้ว แล้วก็แต่ละตัวมีการปรับที่ไม่เท่ากันนะครับสำหรับผู้เล่น PC ก็ดูอันนี้เอาไว้ จะได้เก็งทางถูกครับว่าจะมีตัวไหนที่จะได้รับการ buff ขึ้นมาบ้าง สำหรับอีก 12 ตัวละครที่เหลือผมจะพูดถึงในคลิปต่อไปก็แล้วกัน ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มของตัวละครที่มีคนเล่นเยอะ แล้วก็ ยิ่งมีคนเล่นเยอะ ยิ่งมีโอกาสถูก nerf เยอะนะครับ สุดท้ายครับก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ครับ ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปครับ และหากว่าเพื่อนๆไปที่ร้านแล้วไม่เจอเกมที่เพื่อนๆต้องการ เพื่อนๆสามารถซื้อเป็น wallet และนำไปซื้อเกมเองได้ โดยวิธีการนี้หากเพื่อนๆเล่นแล้วไม่ชอบ ก็จะสามารถ refund ของเงินคืนไปซื้อเกมอื่นต่อได้อีกด้วยครับ อันนี้คือบน Steam นะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนครับที่มีอะไรอยากจะสอบถามผม หรือถ้าใครอยากจะบอกอะไรผมเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ กลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ